เปิดค่าเหนื่อยสุดโหดของเหงียนซวนเซือนดาวยิงทีมชาติเวียดนาม เปิดสถิติปี สองพันยี่สิบสี่ ยิงมากกว่ายอดดาวยิงของเรอัลมาดริด มาซาดะอิชิอิย้ำอีกทีนี่คือตัวเปลี่ยนเกมโดยแท้จริง คิมซังซิกกุนซือทีมชาติเวียดนามลั่นไม่กลัวทัพช้างศึกอีกแล้ว มาดามแป้งจีบแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนมาร่วมทัพช้างศึก ทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊ปคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับ ทีมชาติเวียดนามกลายเป็นทีมเดียวในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกครับที่ยังไม่แพ้ใครครับหลังจากที่เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศเลกแรกไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าพระเอกของงานนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือเหงียนซวนเซินครับกองหน้า ชาวบราซิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่โอนสัญชาติมาเล่นให้กับเวียดนาม ดาวยิงจากสโมสรนำดินยิงไปแล้วเจ็ดประตูรวมไปถึงสองประตูที่ยิงใส่ทีมชาติไทยกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนซึ่งจุดเด่นของดาวยิงรายนี้นั่นก็คือมีความเร็วถึกควายทุยแถมยิงประตูได้หนักแน่นทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ลูกยิงของเขานั้นคมกริบมากๆซึ่งค่าเหนื่อยของทางเหงียนซวงเซินต้องบอกว่ามูลค่ามหาศาลมากนะครับ ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับเงินค่าเหนื่อย ในการค้าแข้งในวีลีกเวียดนามกับนำดินถึงเดือนละ แปดแสน บาทเลยทีเดียวหากทีมในไทยต้องการที่จะกระชากตัวดาวยิงรายนี้ไปเล่นในไทยลีกอาจจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้เหงียนซวนเซือนถึงเดือนละหนึ่งล้านบาทก็เป็นได้ครับซึ่งถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่มหาศาลมากๆแต่เมื่อไปดูสถิติการยิงประตูเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเหงียนซวนเซือนยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำจริงๆนะครับแล้วก็ติดท็อป สิบ ดาวยิงที่ทำประตูสูงสุดอีกด้วยครับคนแรกเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับวิกตอร์เยเคเลสครับดาวยิงของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนยิงไปถึงหกสิบสองประตูครับตามมาด้วยเออร์ลิงเบลส์ฮาแลนด์ยิงไปสี่สิบเก้าประตูแล้วก็แฮร์รี่เคนดาวยิงทีมชาติอังกฤษของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกยิงไปสี่สิบหกประตูแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับยิงไปสี่สิบสามประตูส่วนเหงียนซวนเซือนครับติดอันดับแปดยิงไปสี่สิบประตูมากกว่าเคลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิงเรอัลมาดริดที่ยิงไปแค่สามสิบเก้าประตูครับ โดยทางมาซาดะอิชิอิครับกุนซือของทีมชาติไทยก็ได้ออกมาชื่นชมดาวยิง ของเวียดนามรายนี้นะครับว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เวียดนามเอาชนะทีมชาติไทยในเกมแรกครับโดยทางอิชิอินะครับได้บอกว่าทุกคนรู้ดีว่าเหงียนซวนเซือนเป็นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงมากแล้วก็เราปล่อยให้เขายิงประตูใส่สถานการณ์บุกไปแพ้ฟิลิปปินส์ กับเกมที่ บุกไปแพ้กับเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่แตกต่างกันนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยทางทีมชาติไทยเสียสองประตูนะครับแต่ว่าเกมกับฟิลิปปินส์เนี่ยทีมชาติไทยโดนนำก่อนแค่ประตูเดียวแล้วก็ตามตีเสมอก่อนที่จะโดดยิงในช่วงท้ายเกมครับซึ่งมันแตกต่างกันมากครับกับสถานการณ์ที่จะต้องเจอในเกมนัดที่สองซึ่งแน่นอนว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆนั่นก็คือการที่เวียดนามมีเหงียนซวนเซินอยู่ในทีมแล้วก็เขาคือ key man สำคัญนะครับทำให้เวียดนามเก็บชัยชนะได้ก่อนในนัดนี้ครับซึ่งส่วนสถิติต่างๆที่ทีมชาติไทยไม่แพ้ให้กับเวียดนามมาห้าปีก่อนจะถูกทำลายในเกมล่าสุดเดี๋ยวตัวเขาก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดแล้วก็พยายามที่จะไปหาจุดอ่อนของทีมชาติไทยครับแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นเพื่อทำผลงานที่ดี รวมไปถึงเก็บชัยชนะให้ได้ครับในเกมนัดที่สองที่ซึ่งจะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ห้ามกราคมนี้ครับซึ่งทีมชาติไทยจะต้องยิงประตูทีมชาติเวียดนามมากกว่าหนึ่งประตูครับ ด้านคิมซังซิกครับกุนซือของทีมชาติเวียดนามก็ได้ออกมาคุยโวเลยนะครับว่าตอนนี้เวียดนามไม่ได้มีความเกรงกลัวทีมชาติไทยแต่อย่างใดครับโดยกุนซือชาวเกาหลีใต้บอกนะครับว่าโค้ชปาร์คฮังซอเคยบอกว่าเราไม่ควรกลัวทีมชาติไทยและวันนี้เวียดนามได้แสดงให้เห็นแล้วว่าผมตื่นเต้นกับชัยชนะครั้งนี้ เป็นอย่างมากนี่คือการคว้าชัยในบ้านเหนือทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีนี่คือชัยชนะที่สร้างความสุขให้แฟนบอลเวียดนามในช่วงปีใหม่อย่างที่ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าไม่มีอุปสรรคใดที่เราไม่สามารถข้ามผ่านได้เป้าหมายเดียวคือเราคว้าชัยชนะผมบอกให้เหงียนซวนเซินเล่นด้วยความดุดันมากขึ้นเช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆที่ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ทำให้เราคว้าชัยชนะมาได้สำเร็จผมดีใจมากที่เหงียนซวนเซินอยู่ในทีมเขาเป็นนักเตะที่คุณไม่สามารถมองข้ามได้แต่อย่างไรก็ตามเขาจะต้องปรับปรุงแล้วก็ยิงประตูให้นิ่งมากกว่านี้ ซึ่งนักเตะนะครับก็ต้องพยายามเรียนรู้จากจุดผิดพลาดที่เรา เสียหนึ่งประตูให้กับทีมชาติไทยจริงๆแล้วถ้าเราชนะมากกว่าหนึ่งประตูหรือว่าชนะสองประตูต่อศูนย์เกมก็จะดีมากๆในเกมที่สองที่เราจะต้องยกพลออกไปเยือนย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับศึกฟุตบอลมิตซูบิชิเอเล็กทริกครับสองพันยี่สิบสี่รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยจะแข่งขันวันที่ห้ามกราคมนี้ครับ โดยสามารถรับชมผ่านการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี YouTube บี จี Sport แอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play รวมไปถึงแฟนเพจ Facebook นกพัดแล้วก็ช่อง True Sport ด้วยนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับบัตรเข้าชมการแข่งขันจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพัน ใบได้ถูกจำหน่ายไปหมดเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับก็ได้มีการทาบทามแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนหวังที่จะดึงดาวเตะรายนี้เข้ามาเสริมทัพให้พลพรรคช้างศึกมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับซึ่งนักเตะคนนี้นั่นก็คือเอริกคาวครับแบ็กซ้าย ลูกครึ่งไทยสวีเดนครับซึ่งตอนนี้ดาวเตะรายนี้ครับก็ได้เดินทางมาพักผ่อนในประเทศไทยนะครับ ซึ่งปัจจุบันครับเอริกคาว ค้าแข้งอยู่กับสโมสร เอ จี เอฟ อาร์ฮุสครับสโมสรในซุปเปอร์ลีกของเดนมาร์ก ซึ่งตอนนี้นะครับทีมชาติไทยก็พยายามที่จะหานักเตะลูกครึ่งฝีเท้าดีครับจากทั่วทุกมุมโลกครับเข้ามาเติมแกร่งให้กับทีมชาติไทยนะครับซึ่งเป็นนโยบายที่มาดามแป้งก็ต้องการ เดินทางลัดนะครับในการพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จให้ได้ซึ่งนักเตะแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการวางแผนระยะยาวด้วยนะครับเพราะว่ามีแข้งอายุน้อยหลายคนที่อยู่ในโผด้วยครับก็เรียกว่าเป็นการทำงาน แบบ คู่ขนานนะครับทั้งการพัฒนาเยาวชนไทยแล้วก็หานักเตะฝีเท้าดีครับจากทั่วทุกมุมโลกเข้ามาเป็นกำลังสำคัญของพลพรรคช้างศึกเพื่อทำให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับซึ่งมาดามแป้งนะครับก็พยายามทาบทามให้เอริคคาวเนี่ยมาเล่นให้กับทีมชาติไทยครับหลังจากที่เคยเล่นให้กับทีมชาติสวีเดนในระดับเยาวชนมาแล้วครับถ้าเอริคคาว say yes นะครับเขาก็จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยครับในการแข่งขันศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกครับซึ่งทีมชาติไทยจะเจอกับศรีลังกาวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันแบ็กซ้ายของทีมชาติไทยค่อนข้างขาดแคลนนะครับเพราะว่าเบอร์หนึ่งอย่างธีราทรบุญมาทันก็อายุมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับรวมไปถึงทางเควินดีรมรัมเองก็มีอาการบาดเจ็บออดๆแอดๆแล้วก็ไม่ค่อยที่จะให้ความร่วมมือในการค้าแข้งให้กับทีมชาติไทยครับดังนั้นทาง มาดามแป้งก็พยายามหาทางออกนะครับแล้วก็พยายามทาบทามเอริคคาวให้ตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ได้แน่นอนว่าถ้าดีลนี้สามารถประสบความสำเร็จทีมที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือทีมชาติไทยครับก็หวังว่ามาดามแป้งจะใช้สาริกาลิ้นทองครับกล่อมเอริคคาวให้มาเล่นให้กับทีมชาติไทยให้ได้ครับ